พบกันอีกครั้งกับช่องร้อยเรื่องราว Podcast ครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องใกล้ตัวมากๆ ที่ผมว่าหลายคนต้องเคยสงสัย หรืออาจจะเคยเถียงกับเพื่อนเล่น ๆ ด้วยซ้ำไป คือเรื่องน้ำเปล่าที่เราดื่มกันทุกวันนี่แหละครับ แต่ละยี่ห้อแต่ละที่เนี่ยรสชาติมันต่างกันจริงไหมทำไมบางคนบอกยี่ห้อนั้นอร่อย ยี่ห้อนี้ไม่อร่อยเลย หรือน้ำประปาบ้านเราทำไมไม่เหมือนบ้านเพื่อน ตกลงมันจริงหรือเราคิดไปเองครับเนี่ย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เราก็ตอบได้เลยว่ามันต่างกันจริง ๆ ค่ะ คือถึงแม้ว่าตามหลักเคมีน้ำบริสุทธิ์ H2O จริง ๆ เนี่ย จะไม่มีทั้งสีก็รสชาติเลยนะคะ แต่ที่เราสัมผัสได้ว่ามันต่างกันเนี่ยมันมีสาเหตุมีปัจจัยหลายอย่างมาก ๆ เลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ แสดงว่าไม่ได้คิดไปเองจริง ๆ สินะครับ แล้วปัจจัยหลักๆ เลยที่ทำให้มันต่างกันนี่คืออะไรบ้างครับ
ปัจจัยสำคัญอันดับต้น ๆ เลยนะคะ ก็คือพวกแร่ธาตุสารต่างๆ ที่ละลายอยู่ในน้ำค่ะ ที่เขาเรียกรวม ๆ ว่า TDS หรือ Total Dissolved Solids หรือแปลง่ายๆ ก็คือปริมาณของแข็งทั้งหมดที่ละลายในน้ำนั่นเองค่ะ คือน้ำตามธรรมชาติเนี่ย อย่างน้ำบาดาล เวลาไหลผ่านชั้นหิน ชั้นดินต่าง มันก็จะดูดซับแร่ธาตุมาด้วย เช่น พวกแคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม โซเดียมอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งชนิดแล้วก็ปริมาณของแร่ธาตุพวกนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้น้ำแต่ละแหล่งมีรสชาติเฉพาะตัวไม่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเหมือนน้ำเดินทางผ่านอะไรมา มันก็เก็บรสชาติตรงนั้นมาด้วย มิน่าล่ะครับน้ำแร่บางยี่ห้อถึงมีรสชาติเฉพาะตัวมากๆ หรือน้ำประปาแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ก็รสไม่เหมือนกันเลย ก็เพราะแบบนี้นี่เอง
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะมาจากแหล่งน้ำดิบคนละที่ ผ่านชั้นดินคนละแบบกัน TDS ก็เลยต่างกันไป แล้วก็ไม่ใช่แค่แร่ธาตุจากธรรมชาติอย่างเดียวนะคะ ผู้ผลิตน้ำดื่มบรรจุขวดบางเจ้าเนี่ย เขาอาจจะมีการเติมแร่ธาตุบางอย่างลงไปด้วยค่ะ
เติมเข้าไปอีกเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
ก็อาจจะเพื่อปรับรสชาติให้มันคงที่ให้เหมือนกันทุกล็อตการผลิต หรือบางทีก็อาจจะปรับให้ถูกปากคนส่วนใหญ่มากขึ้น หรือบางครั้งก็เพื่อชูจุดเด่นเรื่องคุณประโยชน์บางอย่างนะคะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจได้ครับ แล้วนอกจากเรื่องแร่ธาตุหรือ TDS ที่ว่านี่ มีอย่างอื่นอีกไหมครับที่ส่งผลชัดๆเลย
มีค่ะ อีกปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือค่า pH หรือค่าความเป็นกรดด่างของน้ำค่ะ
pH
ใช่ค่ะ ตามมาตรฐานน้ำดื่มทั่วไปเนี่ย ค่า pH ควรจะอยู่กลางๆนะคะ ประมาณ 6.5 ถึง 8.5 ถ้าน้ำมีค่า pH ต่ำไป คือเป็นกรด ก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีรสเปรี้ยวนิดๆ หรือถ้า pH สูงไปเป็นด่าง ก็อาจจะรู้สึกขมหรือว่าเฝื่อนๆที่ลิ้นได้ค่ะ
อ๋อ ที่บางทีรู้สึกเฝื่อนๆนี่เกี่ยวกับ pH นี่เอง เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ากระบวนการผลิตเองก็สำคัญมากๆเลยสิครับ โดยเฉพาะพวกการกรองน้ำ
ใช่เลยค่ะ กระบวนการผลิตการฆ่าเชื้อ พวกนี้เป็นตัวแปรสำคัญเลยค่ะ อย่างการกรองที่ฮิตๆกัน อย่างระบบ RO หรือ Reverse Osmosis นะคะ
ครับครับ RO นี่ได้ยินบ่อย
ค่ะ ระบบนี้มันกรองได้ละเอียดมาก คือแทบจะเอาทุกอย่างออกหมดเลย ทั้งสิ่งปนเปื้อนแล้วก็แร่ธาตุต่างๆ ด้วย ผลก็คือน้ำที่ได้มันจะบริสุทธิ์มาก แต่บางคนก็จะรู้สึกว่ามันจืดเกินไปนะคะ
อ่าใช่ใช่ บางคนบอกเหมือนดื่มน้ำที่ไม่มีรสชาติอะไรเลย เหมือนมันกรองมากไป
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย คือมันขาดรสชาติที่คุ้นเคยจากแร่ธาตุไปอะค่ะ
แล้วเรื่องกลิ่นคลอรีนในน้ำประปาล่ะครับ อันนี้ก็เจอประจำเลย ส่งผลต่อรสชาติด้วยไหมครับ
แน่นอนค่ะ คลอรีนนี่การประปาเขาจำเป็นต้องใส่เพื่อฆ่าเชื้อโรค ซึ่งปริมาณที่ใส่ก็ปลอดภัยนะคะ ตามมาตรฐาน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ ว่ามันทำให้เกิดทั้งกลิ่น แล้วก็รสชาติเฉพาะตัวที่หลาย ๆ คนอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ครับ แล้วแก้ยังไงได้บ้างครับ
ง่าย ๆ เลยค่ะ อาจจะรองน้ำทิ้งไว้ในภาชนะเปิดสักพัก ให้คลอรีนมันระเหยไป หรือจะเอาไปต้มก็ได้ หรือถ้ามีเครื่องกรองน้ำที่กรองคลอรีนได้ อันนั้นก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
โอเคเลยครับ ทีนี้ปัจจัยอื่น ๆ เล็ก ๆ น้อย ๆ ล่ะครับ มีผลไหม เช่น อุณหภูมิหรือว่าขวดที่ใส่
มีผลค่ะ อุณหภูมินี่มีผลโดยตรงเลยนะคะ น้ำเย็นๆ เนี่ยเรามักจะรู้สึกว่ามันสดชื่นกว่า ดื่มง่ายกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ส่วนเรื่องบรรจุภัณฑ์โดยเฉพาะพวกขวดพลาสติก PET นะคะ ถ้าเราเก็บไม่ดี โดนแดด หรืออยู่ในที่ร้อนนานๆ ก็อาจจะมีกลิ่นพลาสติกปนออกมากับน้ำได้เหมือนกันค่ะ หรือบางทีกระบวนการฆ่าเชื้อด้วยโอโซน ถ้ามีโอโซนตกค้างอยู่บ้างนิดหน่อย ก็อาจจะทำให้รู้สึกมีกลิ่นแปลกๆ ได้ชั่วคราว แต่ปกติมันจะสลายไปเองค่ะ ไม่ได้อันตราย
โหรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับ สรุปก็คือที่เรารู้สึกว่าน้ำเปล่าแต่ละที่แต่ละยี่ห้อ รสชาติมันต่างกัน กลิ่นต่างกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องคิดไปเองเลย แต่เป็นเพราะส่วนผสมของแร่ธาตุทั้งจากธรรมชาติ ทั้งที่อาจจะเติมเข้าไป ค่า pH กระบวนการผลิต การกรอง การฆ่าเชื้อ อุณหภูมิ หรือแม้แต่ขวด
ถูกต้องค่ะ มันเป็นผลรวมของหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ
แต่ถึงรสชาติจะหลากหลายขนาดนี้ น้ำดื่มบรรจุขวดที่ได้มาตรฐาน มีอย.รับรอง อันนี้คือปลอดภัยแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ น้ำดื่มที่ผ่านอย.เนี่ยเขามีการควบคุมคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานอยู่แล้วค่ะ ทั้งค่า pH ต้องอยู่ในช่วงที่เหมาะสม 6.5 ถึง 1.5 ค่า TDS ก็ต้องไม่เกินเกณฑ์ ไม่เกิน 500 มิลลิกรัมต่อลิตร แล้วก็ต้องสะอาดปลอดภัยจากเชื้อโรค เพราะฉะนั้นถึงแม้รสชาติจะถูกใจหรือไม่ถูกใจต่างกันไป แต่เรื่องความปลอดภัยนี่วางใจได้ค่ะ ความแตกต่างหลากหลายพวกนี้ มันก็สะท้อนความซับซ้อนที่น่าทึ่งนะคะ ในสิ่งที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆ อย่างน้ำดื่มที่เราดื่มกันทุกวัน
จริงด้วยครับ การที่ประสาทรับรสของเรามันละเอียดอ่อน แยกแยะความต่างเล็ก ๆ น้อย ๆ ในน้ำได้ขนาดนี้ ก็น่าทึ่งจริง ๆ นะครับ มันอาจจะทำให้เรากลับมาคิดได้ด้วยว่า เออจริง ๆ แล้วประสาทสัมผัสเราเนี่ยอาจจะรับรู้ความแตกต่างเล็ก ๆ น้อย ๆ ในสิ่งอื่น ๆ รอบตัว ได้มากกว่าที่เราเคยรู้ตัวก็ได้นะครับ